สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นิเคอินะคะ เช้านี้ เราจัดไปนะคะ 10 บนนะคะ 10 บนตามนี้นะคะ อากาศหนาวมากนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมากนะคะ ตามนี้เลยนะคะ 10 บนค่ะ แล้วเจาะให้นะคะ เด่นตามนี้เลยนะคะ เด่นเด่นตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะเป็น 82 72 นะคะ ตัวกันของเขานะคะ 82 72 แล้วก็ 32 นะคะ ตัวกันนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ <coughs> นี่เม็ดเดียวนะคะ ดึงเด่นของเขาเลยนะคะ เด่นวันนี้นะ เด่นวันนี้นะคะ 38 นะคะ ฟันไปเลยค่ะ 8 นะ ตัวนี้ วันนี้ฟัน 8 นะคะ กันอีกตัวหนึ่ง กัน 80 70 ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะ ตัวนี้เรามาให้ดูนะคะ ว่ามันน่าจะมาตัวนี้นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ คนชอบคลิปนะคะ แต่ถ้า YouTube เขาไม่ให้ผ่านเนี่ย คงไม่ได้นะคะ คงไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ น่าจะไปหาลู่ทางอื่นนะคะ <coughs> ตามนี้เลยนะคะ นิเคอินะคะ นี่เป็นแนวทางนะคะ นะผิดถูกเนี่ย เราไม่รู้ด้วยนะคะ ผิดถูกประการใดนะคะ เราขอทำสัก subscribe สัก 1,000 ก่อนนะคะ เราจะไปลู่ทางอื่นนะคะ แต่อย่าลืมมาชมกันนะคะ เราก็อาจจะไม่ให้เยอะ ในช่องนี้แต่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะ ทางอื่น เราก็จะไปแนวอื่นนะคะ ถ้าเขาไม่ให้ลงเราก็จะไปแนวอื่นกัน นะ ตามนี้เลยนะคะ10 ปน นิเคอินะคะ เรามาดูนิเคอิหลังหวยออกไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ นิเคอิเช้าบ่ายนะคะ เช้าบ่ายค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เข้ามาชมกันนะคะ ดูกันให้จบคลิปทุกคนอย่างเงี้ยเราก็จะ โอเคแล้วนะคะ นะอย่ากดหนีอย่ากดเลื่อนนะคะ เปิดดูกันให้จบนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย